สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้เก้าถ้วยนะคะ ส่วนเขาได้ Eight of Swords นะคะ วันนี้นะคะ คุณตุลอาจจะมีเรื่องน่ายินดีนะคะ เป็นข่าวดีเข้ามาทำให้คุณมีความสุขใจนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภด้วยก็ได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็มีความสุขค่ะ ตัวแฟนคุณก็ได้ไพ่ดีนะคะ Eight of Swords หมายถึงข่าวดีเช่นเดียวกัน หมายถึงความชัดเจนนะคะ การตัดสินใจนะคะ อะไรที่รอคอยนะคะ จะสมหวัง เรื่องความสัมพันธ์ก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรแบบนี้ ถ้าใครเพิ่งจะเริ่มพูดคุยกัน ก็อาจจะหมายถึงการตั้งใจที่จะมี commitment นะคะ ให้สถานะอะไรกันแบบนี้ มีไพ่ Express Your Love ด้วยนะคะ แล้วก็ Romance นะคะ ตอกย้ำไปเลยว่าความสัมพันธ์ดีมากในวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มี commitment กันแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ จะมีการบอกรักกัน แสดงความรักให้กันและกันนะคะ